กรรมที่ทำให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน โอ้ยงานวันนี้เหนื่อยเป็นบ้าเลย เห็นว่าเขาถ่ายคลิปอัพขึ้นช่องโลลิกอตมีด้วยแหละ เออไปดูกัน เฮ้ย ลูกหมาน่ารักมากเลยอะน่าเอาไปเลี้ยงจัง โอ้ยหอพักเราห้ามเลี้ยงหมานะ นั่นสิแล้วฉันก็ไม่ชอบด้วย ฉันน่ะกลัวหมา โถตัวมันเล็กนิดเดียวน่ารักจะตาย ทำไมถึงกลัวล่ะ ก็ตอนเด็กๆอ่ะ มีลูกหมาหลุดเข้ามาในโรงเรียน เด็กๆก็เล่นกันทั้งโรงเรียนเลย ปรากฏว่าหมาตัวนั้นน่ะติดพิษสุนัขบ้า เด็กๆก็เลยต้องฉีดยาทั้งโรงเรียน อุ๊ย น่ากลัวจริงๆด้วยโอ้ยเจ้าหมาน่าสงสารจัง ในทางพุทธศาสนาทำไมถึงมาเกิดเป็นสัตว์ล่ะ เขาบอกไว้ไหม อ๋อ บอกไว้สิ พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องผลกรรมที่ทำให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเอาไว้ เกิดจากการเป็นคนพาล ทำแต่อกุศลกรรมคือทำแต่สิ่งไม่ดีทั้งหลาย คิดไม่ดี ทำไม่ดี พูดไม่ดี และอีกอย่างก็คือเป็นผู้ที่กินอาหารด้วยความติดใจในรสชาติ อยากจะกินนู่นกินนี่ อยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องไป พออะไรไม่ถูกปากก็ไม่กิน โอ้โห ฉันจะลดความอยากนะ ต่อไปจะกินให้ง่ายอยู่ให้ง่าย นอกจากนี้ คนที่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน มักจะมีกิเลสตระกูลโมหะ คือความไม่รู้ตามความจริง เช่น หลงยึดติดกับบุคคลหรือทรัพย์สมบัติ เมื่อจิตผูกพันกับทรัพย์กับบุคคล พอตายไปแล้วก็เกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเฝ้าที่นั่นอยู่ ฉันจะพยายามไม่ยึดติดไม่รักอะไรหรือรักใครจนเกินไป อีกพวกหนึ่งก็ทำบาปไว้ในชาติก่อน พอได้รับกรรมชั่วในนรก พ้นจากนรกแล้ว ก็เหลือเศษกรรมมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน โอ้ น่ากลัวจริง อายจะคิดดีพูดดีทำดีนะ อายไม่อยากเกิดเป็นสัตว์ จ้า
จ้า
น่ารักเนอะดูสิตัวนี้เดียวเท่านั้นเอง นั่นสิฉันก็ชอบมากเลยอ่ะ